ครูมานี่ ครูมานี่ดู
ห้างหุ้นส่วนจำกัดหมอเอ 99.75 FM คุณอยู่ไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมครูเต่าครับ
อ๋อครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้
โอ้ฮะ
มายังไงเนี่ยถึงบ้านเลย
ก็ตามนัดนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาว่า
เดี๋ยวนะครับ เชิญครับครูเข้าในก่อนครับ
ครับผม
แล้ว โอ้โหมาได้กี่โมงเนี่ยไกลไหมหลงไหมครู
ไกลเหมือนกันเนาะ ไม่หลงครับไม่หลง
ไม่หลงนะ
หาไม่ยาก อ้าวเฮ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอาของเต่าฝากของนิดนึงหน้าหน่อย
ครับเข้าบ้านไหมครับครู
ตรงนี้แหละครับ
ไปไหมครับ
อ่ะเชิญ นักเรียนใหม่นะครับ
ครูมาหาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปครับ
ไม่
โอ้โหมาอีกแล้วเหรอครู
ต้องใช้ไม้
โอ้โหมาอีกแล้ว วันนี้
ก็ ครูเต่า มาเยี่ยมลูกศิษย์ ที่ของแปลกพี่น้องนะครับตอนนี้ หากินกับคนมีฐานะแล้ว นะครับ สอนในสนามนะครับนี่ดูสูตร VIP นะครับ ไม่ธรรมดานะครับก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนนะครับวันนี้วันที่1 ธันวานะครับครูเต่าก็มาเยี่ยมก็ตามข้อตกลงกันไว้นะครับว่าจะพา
ตุ้ยค่ะ
ตุ้ยนะครับนักเรียนครูเต่าจะไปใช้เส้นทางนะครับเพื่อ จะใช้เส้นทางที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ถือว่าโอกาสนะครับประชาสัมพันธ์ครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของ บริการ สอนนอกสถานที่ สำหรับผู้มีฐานะพี่น้องครับนะถ้าใครดูอยู่แล้วมีฐานะติดต่อผมมานะครับ
นะครับก็คือเป็น อะไรนะส่วนนี้เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งของครูเต่านะครับเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่ง
Delivery
นะก็คือ
อ๋อสอนขับรถอะไรนะ
ค่ะ
สอนขับรถเดลี่
Delivery
เดลิเวอรี่
ถึงบ้านนะถึงบ้านก็คือ
อ๋อเดี๋ยวขอ อนุญาตถอดสูทก่อนแป๊บนึง
เขาเรียกอำนวยความสะดวกอำนวยความสะดวกให้กับ ลูกศิษย์นะครับคือกรณี
ครับครับครับ
ลูกศิษย์ที่ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่โรงเรียนครูเต่าได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่ครูเต่าจะมาสอนให้ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาจะเดินทางไปที่โรงเรียนนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ถนนเส้นทางที่เรา ที่บ้านเราว่างั้นเถอะนะครับสถานที่เราต้องใช้อยู่ประจำในชีวิตประจำวันนะครับก็ผมว่าก็ดีนะแพ็กเกจตัวนี้ผมก็เลยเลือกตัวนี้ให้แฟนนะเพราะว่าแฟนค่อนข้างที่อาจจะเป็นคนขับรถช้านิดนึงนะตามที่เคยบอกไปยูอะไรนะคลิปก่อนๆนะครับก็เลยเอ๊ะครูเต่าผมอยากได้เป็น โปรโมชั่นแบบอย่างนี้มีไหมครูมาสอนให้ถึงบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่จำกัดเรื่องเวลากันนะมีไหมครูคือปรึกษาหารือครูนะครูบอกโอ้เอางั้นก็ได้งั้นเรามาทำเป็นลักษณะว่าไม่ต้องจำกัดเรื่องชั่วโมงและเรื่องเวลากันเอาจนเป็นเลยเอาจนพอใจ
เดี๋ยว เราเป็นแล้วตอนนี้ไม่เสียได้ตังค์กันทั้ง35,000จ่ายผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นเคสแรกนะเนี่ย
ผมว่านะถ้าเรามาพูดถึงเรื่องจำนวนเงินเนี่ยถามว่า เยอะไหมนะหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเยอะแต่ถ้ามาเทียบถึงชีวิตและทรัพย์สินของท่านเองเนี่ยที่จะต้องสูญเสียไปในเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย นะครับ ผมว่านั้นเยอะกว่าบางทีเรารักษาเป็นหมดเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่หายหรือซ่อมรถให้กับคู่กรณีหรือตัวเราเองเนี่ยผมว่าตรงนั้นมากกว่า 35,000 แน่นอนนะครับตรงนี้เราซื้อความสะดวกนะครับเราครูมาสอนให้เราถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็ครูก็จะพาไปเส้นทางที่เราใช้ประจำวันส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้านะพาลูกไปโรงพยาบาลเวลาลูกไม่สบายเส้นไหนที่เราไปอะไรต่างๆเหล่านี้เราได้ใช้ถนนจริงๆของชีวิตเราจริงๆนะครับผมก็เลยมองดูแล้วตรงนี้ผมว่าผมถูกใจอ่ะอยากได้แพ็กเกจนี้แล้วที่สำคัญที่สุดคือไม่ฟิกเรื่องเวลาเรื่องชั่วโมงนะไม่จำกัด
เอาจนแบบ
คือ จนเราพอใจชำนาญแล้วบอกครูผมเบื่อครูแล้วครูไม่ต้องมาสอนผมเป็นแล้วว่างานอะไรเนี่ยนะฮะก็เหมากันไปเลย
พอใจ นะครับ แล้วคิดว่าเมื่อไหร่จะเบื่อเนี่ย
อีกไม่นานก็น่าจะเบื่อแล้ว
อีกไม่นานจะเบื่อ
เพราะตอนนี้นี่ขับได้แล้ว
ไปถึงไหนนะไปถึงไหนนะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไปอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ
อ๋อ
100 กว่าโลไปกลับ200 กว่าโลโอเคถึงบ้านปลอดภัยครับนะตอนนี้ก็เรียกว่าประทับใจแล้วอ่ะนะแฟนขับได้
เอา ในฐานะนะครับผู้จ่ายตังค์ เราจะลองถามความคิดเห็นผู้เรียนหน่อย จับดิไม่ เป็นไง
กลัวไหม
แล้ว
ดีค่ะ
จะได้ตังค์เปล่าหมอเอให้ตั้ง 35,000 จ่ายกูเต่ามากิน
ไม่เสียดายค่ะเพราะว่าการที่เราจะเรียนขับรถเนี่ยเราก็ต้องมีทักษะมี
ไม่เสียหายเหรอ
ความรู้
บอกเขาไปผู้ที่สนใจอยู่นี่
ถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ครูเต่าเนาะ
นะครับ เขาเรียกว่าหลักสูตรสมฐานะ
เหมาจ่ายใช่ไหม
เหมาจ่าย 35,000
หลักสูตรเหมาจ่าย
นะครับเดือนนึงขอแค่สัก10 คนพอ กูต่อจะได้เปลี่ยนเบนซ์กันใหม่พี่น้อง
เดี๋ยว
ครับก็วันนี้วันที่1 ธันวาคมนะครับก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ว่าครูเต่าได้มาเยี่ยมลูกศิษย์นะครับหมอเอก็เจ้าของคลื่นนะครับเมื่อกี้ก็จากป้ายคงจะเห็นแล้วก็ หลังจากนี้เราก็จะไปท่อง
ขับรถขับไป
ท่องยุทธจักร
ยุทธจักรกันนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับเลือกที่จะ ตัดสินใจอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับก็ครูเต่าเปิดโอกาสนะครับหรือถ้าผู้สนใจที่สนามก็ยินดีนะครับเราไม่ว่ากันยังมีเหมือนเดิมครับแต่อันนี้เขาเรียกว่าหลักสูตรอะไรนะ
จะ จะใช้ ยังมีเหมือนเดิมนะฮะยังมีเหมือนเดิมนะครับ เหมาจ่าย
เดลิเวอรี่
เดลิเวอรี่สอนถึงบ้าน
สำหรับผู้ที่มี
เดี๋ยวเขาก็หาว่าผมรวยดิกู
ไม่
โอ้เหรอ
นะครับ
ผู้ที่พอจะจ่ายได้
นะครับ
เอ้าหนึ่งไม่ต้องเดินทางครูมาสอนให้ถึงบ้านนะสองไม่จำกัดเรื่องชั่วโมงนะเอาจนเป็นจนพอใจกันเลยชำนาญแล้วโอเคจบกัน
ครับ ครับก็เมืองนอกเขาเรียนกันเป็นแสนนะครับมันมีแต่เมืองไทยอ่ะ2,800 2,500แต่ครูเต่าไม่เอาแล้วนะครับอย่างน้อยก็ต้อง15 ชั่วโมงขึ้นนะครับก็ว่า เท่าที่ผ่านมาก็เห็นอยู่นะครับโรงเรียนจบมาก็ขับไม่เป็นนะครับมีใบขับขี่บางคน 3-4 คอร์สนะครับก็ฝากกล่าวนะครับใช้วิจารณญาณเองนะครับไม่พูดมากก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับดีเจหมอเอ
ครับ ขอบคุณครับ
99.75 วันนี้ครูเต่าได้มาถึงที่บ้านนะครับแล้วก็นักเรียนก็เดี๋ยวจะเข้าสู่นะครับบทเรียนกันในเวลาต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือคลิปสอนรุ่นเล็กครับ
ชนชนชนระวังระวังโอ้โหครับเห็นไหมตีวงเนี่ยครับหลักการตีวง
หลบได้
นี่อนาคตครูเต่าจองนะครับจะเป็นลูกศิษย์
สอนรุ่นจิ๋ว
นะครับ ปุ๊กลุก น้องปุ๊กลุกขับได้ไหมลูก ขับได้เอาเชิญครับตีวงทางซ้ายดูหน่อย
นี่นะเดี๋ยวคุณตั้งชื่อนี่เลย รุ่นจิ๋วหรืออะไร